สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่ที่บ่อตกปลาลูกศรนะครับ แถวมูลนิธิกิ่งแก้วนะครับตรงนี้ ก็ บ่อนี้ก็มาครั้งแรกนะครับ ปลาซิง200 โล
ให้ผมมาปลายมาสองอัน
แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ จะเป็นยังไงนะครับ บ่อไม่ใหญ่มากนะครับบ่อ
บินเลยอ่ะ
แต่ยาวนะครับบ่อไม่กว้างแต่บ่อยาวนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไง
วัดป่าเข้า
โอ้โหมีกัดนะครับ กัดไม่โดนนะครับ โอ้โหปลาอะไรกัดวะ โอ้โหไซส์โคตรใหญ่อะ เนาะ ไซส์ยังใหญ่ ข้างฝั่งนี้ไม่มีเลย โอ้โหมันกัดไม่โดน พี่อาร์มของเราไปไหนปลาไปไหน
งงมาก
เว้ยโปมาแล้วว่าโปไหนมาได้ก๊อฟ ไปเก็บลูก
กินได้เว้ย
รีบ เข้ามืออย่างสัตว์
ไอ้เหี้ยถุงมือไม่ซื้อให้ลูก
อุ้ยถุงยางเว้ย
ต้องขยับหน่อยนะครับ
เราเล่นกูกำเนิดไง
ยังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่ <coughs> พี่อาร์มมาแล้วครับ ติดป่ะ ไปเลยพี่เดินออกจากห้างเลย <coughs> ครับครับ อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นชุดเล็กแล้วนะครับ โดนแล้วครับผม ปลาซ้ายตัวนะครับนะ โดนแล้ว หลังนะครับ งาม
หัวบอกเลย ใครผมบอก ตรงนี้มันกัดหัวเบาแล้วเหรอเธอ
หลังนะครับหลังนะครับโทษนะครับ ขอกระชังลงหน่อยนะครับ ลื่นลื่นลื่น
ว่าคนแถวนี้จับหนูมาขายเหมือนตำบลที่มันอยู่ พวกไอ้ต้อมก็เลยมาดักหนูที่นี่เรื่อยๆ พอมันมาดักได้ คนที่รู้เรื่องเขาก็มาดักตาม จนกลายเป็นว่า จากที่เดินแค่ครึ่งค่อนคืน
ไปดิฝ่า
พอช่วงตี 4 ตี 5ก็มาเก็บกับ
บอกอะไรกัน
เบียดเลยอ่ะ
แต่มันก็คงมีใจมาวางกับดัก
ทำไมงั้นล่ะเจมส์
อยู่ไม่ได้แล้วอ่ะ
ต้อมกับ
ตอนนี้เจมบอกหลอนไปหมดแล้ว
เออ
ซ้ายขวากินหมด
แต่คราวนี้มันจะเดินให้ไกลขึ้นเร็วขึ้น จะได้ไม่ต้องแย่งกับคนอื่น ระหว่างเดินเท้าไปตามทุ่งนาไกลออก
คันนี้ได้ปลาบ่อจากบ่อบุฟเฟ่ต์ตัวแรกเลยนะ
มันได้ยินเสียงเด็กแว้นแข่งรถกันตอนกลางคืน
คันเนี้ย ปกติไม่เคยได้เลย
เสียงดังทะลุมาจนถึงปลายนาเลยทีเดียว
ตีแป๊บไม่เอาละ ปลาไม่กัดไม่เอาละ
กลายเป็นว่าพวกไอ้ต้อม ต้องเดินไปไกลกว่าเดิม จากที่ตั้งใจเอาไว้อีก
เดี๋ยวเช็คปลาตรงเจมเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยขึ้นตลิ่งเลย
มันทำให้พวกหนูตกใจหนีไปหมด
ตีเบาๆขึ้นตลิ่งเลย
พอเดินออกมาไกลจากแถวนั้น พวกไอ้ต้อมก็จัดการวางกับดัก โดยที่พวกมันจะวางกับดักไม่ห่างกันมาก พอมาเก็บจะได้รู้ว่าวางกับดักไว้ตรงไหนบ้าง
ที่หาไว้แล้ว
ก็เริ่มปัก
กี่ตัวแล้วนะครับนะ
เห็นรอยเท้าหนู เดินกันมาเรื่อยๆจนมาถึงกระท่อมร้างกลาง
คาใจวะทำไมของเขากินทำไมเราไม่กินเนี่ย เออ
ก้อนหิมะจะหดหายไป พร้อมกับเปรตตัวนั้น มันเดินจากไป
นั่งสบายไหมเจมส์
บาย
สบายสุดนะ
เจอทาง
นั้นมันก็ช่วยกันดึง แต่ก็สู้แรงของไอ้ที่อยู่ข้างนอกไม่ได้ และมันก็ดิ้น กันไป ไอ้ต้อมก็เลยตัดสินใจวิ่งออกไปนอกบ้านพร้อมกับไฟฉาย เพราะไม่มีใครรู้แน่ สิ่งที่กำลังดังขึ้น คืออะไร
หืม
ร่างคล้ายลิงแต่มีขน ก็กาบ ตาโตสีดำสนิทขนาดเท่าแมว
ตรงไหนพี่
ยังไง
อ๋อ
ตัว ก็เลยหาไม้มา
โดนแล้วครับ
มาแล้ว
ลงไปกินเลยอ่ะ
ที่หมาน
เออเป็นที่
เออ
มันอ่ะ
ตัดสินใจว่าจะนอน
ปลาขวาตัวนะครับ พี่ตูน
ตัวที่6แล้วนะ
ปลาขวาตัวนะครับ
ไปมาบนหลังคา ฟังดูแล้วน่าจะมีเป็น10 ตัว ไอ้ต้อมยังเห็นพวกมันวิ่งแวบๆผ่าน
ลงไปกินเลยอ่ะ
ไป จนคืนนั้นเพื่อนที่นอนตรงกลางก็นอนไม่หลับ ได้แต่ส่องไฟฉายไปมาตามรู
ได้ปะ
เห็นพวกมันมาเกาะแถวนั้น ดูเหมือนพวกมันจะกลัวแสงจากไฟฉาย
มา
เต็มปาก
ไอ้ต้อมก็เลยอยู่รอดกันจนถึงเช้า พอพระอาทิตย์ขึ้น ไอ้ต้อมกับเพื่อนออกมาจากกระท่อม
อย่าหลุดนะลูก
เพื่อนคนที่นอนด้านซ้ายและถูกดูดเลือด อาการดีขึ้นแล้วพอจะเดินไหว ทั้งหมดออกมาจากกระท่อม พอออกมา
มานี่ไอ้หนูยอมซะดีๆ
ก็เล่นเอาพวกมันอ้าปากค้าง
โอ้โหใช้โลกว่าว่ะเฟรม
เพราะกระท่อม
หลุมนี้ดีไหม
ขอบคุณครับ
หลุมนี้ดีไหม
เห็นไหมลุกปุ๊บโดนปั๊บ พี่ตูนกี่ตัวนะ พี่ตูนกี่ตัวนะ
ตูนเหรอ
อุ้ย อีก2ตัวเอง
ไอ้7 ตัวเหรอ ไอ้7 ตัวแล้วคน40 กว่าเจเจ
นี่นะครับโดนตัวที่ 2
เป็นเพราะนายแยมไปแน่เลย
กว่าจะโดนนะครับ สลับที่กับพี่อาร์มปุ๊บโดนเลยนะครับ
แยม เขาบอกเขาบ่นคิดถึงนายแยมว่างั้น เขาบอก ไม่ต้องมาอีกก็ได้นะเขาว่า ไอ
เต็มคอพี่อาร์ม
กลืนเลยฮะ
ลงไปอ่ะ
โออินวันเลยปะ
พี่ตูน ตกไงอ่ะ6แล้วนะ <coughs> 2ตัวแล้ว6ตัวนะ <coughs> วันนี้ไม่โดนตอนเช้ามีแค่สะกิดกัดไม่อยู่ครับ อันนี้ก็ต้องตามอีก พี่ตูนช้อนให้หน่อย สายยาวนะครับ น่าระวังนะครับสายยาวสายยาวครับตัวครับโทษครับ โทษนะครับ หูยปลาแตก ขาดปะ
ขาด โหยเยอะ ตัวหมานด้วยอะ ตัว900อะ
เสียดาย
ไม่เป็นไร
พยายาม พี่ตูนฟังเสียงเบรกออกดิ พี่ดูดิ
อ่ะตักเองแล้วกัน
หยอกหยอกหยอก ทีแรกนึกว่าติดต่อ
มา
มาแม่งแรงโคตรดีอ่ะ
มา มานี่มานี่
อุ้ยมุมปากมุมปากเรียบร้อยครับ ขอบคุณมากครับ
เอาเลย ไปแล้วกูไปทำใจก่อน
ไปไหน
ทำใจเลย
เอาปลาฝากไปเก็บด้วยดิ
เอามา เฮ้ย
นี่นะครับผม ตัวที่3ฝ่ายจะโดนนะครับมาแล้ว
เอ้าไม่ใช่ตัวที่6เหรอ
ไม่ใช่ตัวที่6ดิโหหลอกเขาได้ไงไม่รู้ นี่นะครับ GT ยิกยิกรัวสีใหม่ของนายก้าวนะครับ ขอบคุณครับพี่ตูน อย่าปล่อยปลาผมนะ อันนี้สวิงใครคาครับ กาแลนครับ ขอบคุณมากครับ ก็ทริปนี้ก็จบแล้วนะครับ 2:30 นะครับกลับแล้ววันนี้ได้ปลา3ตัวนะครับ ไม่รอดนะครับวันนี้ <coughs> แต่ปลาก็ ขึ้นเยอะอยู่เหมือนกันนะครับบางคนก็ได้5ตัว6ตัว7ตัวนะครับ ฝนตกด้วยครับอาทิตย์นี้ตอนเช้า ก็ปลากัดอืดๆนะครับช่วงสายๆผมก็ โดนแค่3ตัวนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันทริปหน้าครับผม ขอบคุณครับ ตกกระพงทริปนี้นะครับก็ เล่นเกมกันนะครับใครได้ ปลาน้อยที่สุด2คนหลัง ก็จะเสีย หม้อไฟนะครับ2หม้อ วันนี้ก็มาร่วมชะตากรรมกับ นักเก่งนะครับ2หม้อ4ตัวครับ ของผม3ตัว แล้วก็พี่อาร์มกี่ตัวครับวันนี้
8 ตัวครับ
8ตัวครับพี่ตูนวันนี้กี่ตัวครับ
พี่ตูนสองตัวก็เดี๋ยวพอ
พี่ตูนวันนี้กี่ตัว
ฮะ
กี่ตัว
อยากให้ย้ำเหรอ อยากให้ย้ำจริงๆเหรอ
ป้าตกได้สอง
พูดไปเดี๋ยวเจมส์จะเจ็บเอานะ
ตกได้สองเปล่า
นี่ครับผม2คนนะครับเสียหม้อไฟนะครับวันนี้ ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวครัวลุงหนึ่งเกาเหลาหม้อไฟนะครับอยู่ที่แอร์พอร์ต มาร์เก็ต สุวรรณภูมินะครับ ถ้าใครผ่านก็แวะมา ทานได้นะครับผม อร่อยครับร้านนี้ ก็ฝากไว้ด้วยครับทริปหน้าต้องมีแก้แค้นแน่นอนครับ
แพ้ยังเหมือนเดิม
อร่อยครับ อร่อยมากินกันได้
ปิดคลิปให้หน่อย
เจอกันบางนานครับแล้วใครจะรู้ว่าใครของจริง
นี่เจอกันทริปหน้าครับผม
เจอกัน